สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ ทุกคนวันนี้นะหนิงก็มีเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามจะมาเมาส์มอยอีกละเรื่องของความสวยความงามกับผู้หญิงเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นหรอกมันมีเยอะมากนะ แต่วันนี้หนิงจะไปเมาส์เรื่องของ คนคนหนึ่งนะที่เขาเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้หนิงเนี่ยกลับมาใส่ใจแล้วก็ รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้มันดูดีอะนะ หนิงต้องถามทุกคนก่อนนะคะว่า คุณคิดว่ากระเป๋าเครื่องสำอางเป็นสิ่งสำคัญไหม นะหรือว่าเครื่องสำอางนะแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันสำคัญไหม โอเคบางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่สำคัญหรือบางคนอาจจะบอกว่าสำคัญความสำคัญของการที่เราจะมีกระเป๋าเครื่องสำอางสักใบหรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอางมาใช้นะสำหรับหนิงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ หนิงมีความรู้สึกว่านะหนิงไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระเป๋าเครื่องสำอางนะและก็ พวกเครื่องสำอางก็เช่นกันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรหรือเป็นแป้งเป็นอายแชโดว์เป็นลิปสติกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากคือมีอะไรก็ใช้นั่นนะคะถามว่ามีของดีอยากมีของดีใช้ไหมอยากค่ะอยากมีของดีใช้แต่ว่าถ้ามันยังไม่มีทุนทรัพย์เรามันไม่พอเนี่ยความคล่องการเงินเราไม่เพียงพอแล้วก็ใช้ตามอัตภาพไปทีนี้เหตุมันเกิดอย่างนี้ค่ะทุกคน เมื่อประมาณสักช่วง หลังจากโควิดนิดๆนะหนิงก็ได้ไปเจอกับขออนุญาตเอ่ยนามครูอุ้มแล้วกันนะคะหนิงจะเอาเรื่องของครูอุ้มเนี่ยมานิดนึงมาเล่าแต่ว่า ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาแต่หนิงคิดว่าครูอุ้มคงจะไม่ว่าเพราะว่าครูอุ้มเป็นแรงบันดาลใจให้หนิงนะครูอุ้มเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่แกเป็นนักเล่นกล้ามหญิงนะที่ได้รางวัลแบบเป็นแชมเปี้ยนโลกเลยนะแล้วเขาก็เป็นนักเล่นนักกล้ามหญิงอ่ะแบบรูปร่างเขาก็ดีสวยเซ็กซี่มากเลยนะวันนั้นน่ะเราไปเที่ยวที่พัทยากันค่ะเราก็นัดกับครูอุ้มเนื่องจากว่าเราจะไปรีวิวไอ้น้ำมันตัวเนี้ยว่าครูอุ้มเขาทำแบรนด์กันยาเป็นน้ำมันทาผิวอะไรเงี้ยนะคะพวกสายฝอทั้งหลายแหล่พวกที่รักผิวอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาไปตักอาบแดดเลยใช่ไหมเราก็จะไปรีวิวกันที่พัทยาทีนี้โอเคหนิงก็ นัดกับครูอุ้มไว้โดยที่เราอะเดินทางไปก่อนเว้ยเราไปถึงพัทยาเสร็จปุ๊บเราก็ไปเปิดโรงแรมและโรงแรมอะเราก็ไม่ได้ <laughs> คือเราพักแบบไม่ได้หรูหราอะไรมากเนี่ยก็พักแบบคืนหนึ่ง1,000 บาทซึ่งมันอยู่แถวแถววัดชัยมงคลเนี่ยติดกับวัดเลยเพราะว่าเราคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวกลางคืนเราก็ออกไปเที่ยวแล้วก็เราไม่ได้มานอนเล่นอยู่ในห้องใช่ไหมเราไปบันเทิงกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมานอนแป๊บตื่นเราก็จะกลับกรุงเทพแล้ว โอเคทีเนี้ย โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยหนิงก็เครื่องสำอางหนิงมีไม่เยอะและหนิงเป็นคนที่ ไม่ค่อยพกเครื่องสำอางไปไหนมาไหนไงถึงจะพกก็พกน้อยมาก คือเราจะมีกระเป๋าสะพายใบหนึ่งแล้วเราก็จะพกลิปสติกแท่งหนึ่งแล้วก็แป้งตลับหนึ่งแค่นั้นเองใช่ไหมหรืออาจจะมีปัดก้งปัดแก้ม ก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้มีกระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ว่าบางครั้งถ้าเราจะต้องไปค้างคืนอ้างแรมอย่างเงี้ยไปหลายวันเราอาจจะพกไปบ้าง ประเด็นก็คือไอ้กระเป๋าเครื่องสำอางอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยหนิงจะใช้กระเป๋าเครื่องสำอางที่มันเป็นแบบ มันขาดอะคือมันขาดเยอะมากลุ่งลิ่งเขาก็ให้มาอีกทีแหละ แล้วตอนเขาให้มามันก็ใหม่ แต่ว่าเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็เก่าใช่ป่ะ แล้วเราเป็นคนไม่ค่อยพกไปไหนมาไหนอยู่แล้ว ไอ้กาวอะมันก็หลุดลุ่ยออกมา แล้วมันก็ขาดเป็นเส้นเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราเอาเครื่องสำอางใส่ไปในนั้นปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปถึงเวลาเราแต่งหน้ามันจะได้มีอะไรครบอยู่นั้นใช่ไหมถ้าเกิดเราจะแต่งงานใหญ่เออไม่ได้แต่งแบบเล็กๆแค่ทาแป้งทาปาก โอเค เราก็ หนิงก็ไปถึงโรงแรมก่อนแล้วครูอุ้มเนี่ยเขาก็ตามหลังมาเว้ยปรากฏว่าวันที่ครูอุ้มเขามาเนี่ยนะเขาก็จะลากกระเป๋าเดินทางมาหนึ่งใบนะแล้วเขาก็มีกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบ แล้วก็จะมีกระเป๋าเล็กๆอีกใบหนึ่งโอ้โหกูเห็นพ็อปของครูอุ้มแล้วนึกในใจโอ้โหครูอุ้มจัดเต็มสำหรับกูนะ กระเป๋าเดินทางใบเดียวแบบสะพายอะแบบสะพายเหมือนเป้ธรรมดานะเพราะว่าในนั้นมีเสื้อผ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่แล้วเลยปุ๊บเราเห็นปุ๊บแล้วโอ้โหเว้ยครูอุ้มจัดเต็มอ่ะขึ้นไปบนโรงแรมก็มืดแล้วนะโพเพ ทีนี้ แกก็เลยบอกว่าเออพี่หนิงเดี๋ยวอุ้มขอแบบอาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงนะแบบแต่งหน้าหน่อยนึงเราก็บอกเออเอาดิเอาดิ เราก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันกูจะได้เติมหน้าหน่อยนึงใช่ป่ะทีนี้ครูอุ้มเขาเข้าไปอาบน้ำเว้ยพอเขาอาบน้ำเสร็จก็ออกมาข้างนอกเขาก็เลยแบบจะแต่งหน้า จังหวะนั้นอะเราเห็นแกเปิดกระเป๋ามาเว้ยเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีกระเป๋าเครื่องสำอางใบหนึ่งซึ่งมันเป็นของแบรนด์เนมนะเป็นแบรนด์ยี่ห้อหนึ่ง แล้วในนั้นอะมันก็จะมีแบบโอ้โหเครื่องสำอางเรียงแบบสวยงามก็จะเป็นแบบเขาก็เป็นแบรนด์ของเขานะมีดีอง Dior มีแป้งชาแนลมีปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรองพื้นมีเชดดิ้งเราเห็นแล้วเราก็แบบโอ้โห คือกระเป๋าเครื่องสำอางเขาก็แบรนด์แล้วก็ข้างในนั้นก็แม่งมีแต่ของดีๆทั้งนั้นมันนึกถึงตัวเราเรากำลังจะหยิบเครื่องสำอางมาใช้อีดอกกูไม่กล้าหยิบเลยอะคืออายมากมันทำให้เราวันนั้นอะไม่กล้าไปเปิดเอากระเป๋าเครื่องสำอางออกมาแล้วครูอุ้มก็ถามว่าเอาพี่หนิงแล้วพี่หนิงไม่แต่งหน้าเหรอเราก็เลยบอกอ๋อบังเอิญพี่แบบ เอาเครื่องสำอางมาไม่เยอะไม่พร้อมเอามานิดหน่อยเราก็บอกงี้น้องก็เลยบอกว่าพี่หนิงใช้ของอุ้มก็ได้นะใช้ของอุ้มเลยครูอุ้มใช้ได้เลยอะไรก็ใช้ได้ แต่ว่าพอเราเห็นเครื่องสำอางเขาอะลิปสติก Dior ปัดแก้มชานงชาแนลอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็เกรงใจไม่กล้าใช้แล้วก็มีครีมทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็มีหลายตัวอยู่ นั่นคือมันทำให้หนิงไม่กล้าหยิบกระเป๋าเครื่องสำอางขึ้นมา เพราะมันขาดหลุดลุ่ยแต่กูจะออกไปแบบนั้นมันก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่าเราก็มาแบบเหนื่อยๆมาร้อนเราก็ต้องแต่งหน้าใช่ไหมด้วยความเราเกรงใจเราก็ไม่เอา เราก็เลยอ่ะกูหยิบก็หยิบวะกูก็เลยหยิบกระเป๋าเครื่องสำอางออกมาใช่ไหมกูก็ยอมอายวันนั้นพอหยิบออกมาปุ๊บคืออันนี้ถือว่ายังดีกว่าใบนั้นนะใบเก่าหนึ่งมันแบบธรรมดา no name ไม่มีอะไรเลย จริงๆอ่ะมันไม่ได้ติดที่ว่าเป็นแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมแต่มันอยู่ที่ความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความเป็นผู้หญิงค่ะ พอเราหยิบมาใช่ปะแล้วเขาเห็นกระเป๋าเครื่องสำอางเลยน้องเขาก็หันมามองเขา <laughs> คือเขาก็ขำแต่สิ่งที่เขาอุ้มเขาขำเนี่ยเขาไม่ได้บูบี้เรานะ และเขาก็ไม่ได้แบบขำเยาะเย้ยหรือแบบอะไรเราแต่ว่า คือครูอุ้มอาจจะคาดหวังกับเราว่าเฮ้ยความเป็นเอลี่อ่ะน่าจะมีอะไรที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมี accessory เครื่องสำอางเยอะแยะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะทีนี้พอเราเปิดมาเราก็เห็นน้องเขาขำแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะกูก็ขำไปด้วย เราก็เปิดมาปุ๊บปรากฏเครื่องถุงเครื่องสำอางเราก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ทุกคน เละไปหมดคือข้างในแม่งไม่รู้เป็นอะไรต่อมีสำลีด้วยนะสำลีเช็ดหน้าอะไรก็รวมมาอยู่นี่มีที่มัดผมที่อะไร และมีครีมซองครูพกครีมซองไปหลายชนิด ซองละ3959อะไรเงี้ยพอเราเห็นเขาหยิบแบบ หยิบ พวกครีมประเทืองผิวขึ้นมา แล้วเป็นขวดเป็นเซตเนี่ยมันทำให้เราแบบกูไม่อยากหยิบครีมซองเลยคือกูอายมาก จริงๆอ่ะคือ มันแล้วแต่บางคนนะ เราไม่รู้แต่สำหรับหนิงอะณตอนนั้นด้วยความที่เราเป็นแบบเอลี่อะนะเราคำว่าเอลี่มันก็ไม่ได้หมายความว่าต้องรวยต้องอะไร แต่ว่าเราน่าจะมีระเบียบระบบ หรือว่ามีเครื่องสำอางที่มันดีกว่านั้นนิดนึง และแป้งของเรานะ มันก็เป็นแป้งตลับที่แบบแตกอะนึกออกป่ะแป้งเราก็ซื้อจากเซเว่นอย่างเงี้ย แล้วมันก็แตกแล้วเราก็จะแบบหยิบมาใช้ทีมันก็ คุณลองนึกภาพนะถ้าเป็นผู้หญิงจะรู้ว่าถ้าแป้งแตกอะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมอายไงเห็นเขาใช้ของดีแล้วก็ไม่กล้าเลย ทีนี้อ่ะครูอุ้มบอกว่า พี่หนิงใช้ของครูอุ้มได้นะ เอานี้ไหมเอานั้นไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าเว้ยทีนี้น้องเขาก็เลยบอกว่า เราอะพูดกับน้องเลยนะ เราบอกว่า โหยครูอุ้มเห็นครูอุ้มใช้กระเป๋าเครื่องสำอางแล้วแบบหรือใช้เครื่องสำอางแต่ละยี่ห้อแล้วแบบพี่ไม่กล้าหยิบใช้อ่ะแล้วแบบมันรู้สึก พี่ดูแย่ไปเลยนะ <laughs> คือมันเหมือนว่ากูด้อยหนิงอะไม่ได้ว่าอยากด้อยค่าตัวเองนะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยตลอดเวลาที่ผ่านมาทำไมเราไม่ดูแลวะ ไม่ดูแลตัวเองทำไมเราไม่มีระบบระเบียบทำไมเรากระโดกกระเดกมากเกินไปใช่ปะหนิงว่ามันเป็นหน้าตาอย่างหนึ่งนะที่แบบมันทำให้เราบุคลิกภาพของเราดูดีหรือไม่ดี มันพิสูจน์ได้จากไอการใช้เครื่องสำอางที่มันไม่เละเทะคือค่ะบอกแล้วนะไม่จำเป็นต้องแบรนด์นะ แต่ว่าแบรนด์ถ้าใช้มันก็โอเค มันก็ดูแบบเออเราก็เป็นคนที่แบบมี taste มีรสนิยมใช่ป่ะอันนั้นมันก็เหมาะกับคนที่แบบ การเงินก็พร้อมไงแต่เราไม่พร้อมเราก็ใช้แบบโบเบ้แบบ กิ๊กก๊อกอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากใช้เอาโอเคจบปุ๊บเราก็ใช้วันนั้นมันเป็นภาพที่หนิงใส่หัวไว้เลยนะว่า เฮ้ยอันดับแรกอ่ะกูต้องเปลี่ยนกระเป๋าเครื่องสำอางก่อน เพราะว่ากระเป๋าเครื่องสำอางของเราแม่งแบบกูแล้วกูจะไปใช้อะไรวะกูจะไปซื้ออะไรไปซื้อตามตลาดนัดโอเคมันก็ได้แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปซื้อไงเราก็คิดว่าต่อไปนี้กูต้องมีกระเป๋าเครื่องสำอางละแต่ถ้ามีแบบ ดูดีหน่อยมันก็ดีใช่แล้วโชคชะตามันก็แบบบังเอิญที่แบบลิขิตนะหนิงก็คิดมาตลอดเลยนะว่า กูต้องหากระเป๋าเครื่องสำอางกูต้องหากระเป๋าเครื่องสำอางกูต้องไปซื้อแบบอย่างนี้อย่างนั้นหนิงไปดูมาหลายรอบนะของนารยาหนิงก็ไปดูมาแต่แม่งก็ยังไม่โดนไม่ถูกใจใช่จนกระทั่งความโชคดีเราก็ไปเจอคุณแม่แอลของเราคุณแม่แอลก็เลยแบบให้กระเป๋าเครื่องสำอางหนิงมาเยอะมากต่อไปนี้กูไม่อายแล้วในการพกกระเป๋าเครื่องสำอางนะอันนี้เป็นของ Chanel อันนี้ก็เป็นของ Christian Dior อันนี้ของ Dior นะคะคือวันนี้กูพร้อมเลยถ้ากูไปเที่ยวไหนกับใครนะกูจะมีกระเป๋าเครื่องสำอางแบบที่มันสะอาดสะอ้านนะดูดีหน่อยแล้วก็มี Charlotte Tilbury นะเดี๋ยวนี้นะหนิงก็จะแบบเริ่มหันมารักตัวเองเวลาเราจะไปค้างคืนอ้างแรมแล้วเปิดกระเป๋ามาปุ๊บใช่ปะ แล้วความโชคดีของเราอะต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องใช้ครีมซองนะเราก็จะมีได้ความอนุเคราะห์จากคุณนก ทุกคนเราบอกก่อนนะว่าเราไม่ได้มาอวดเครื่องสำอางแบรนด์เนมนะแต่หนิงรู้สึกว่าสิ่งที่มันขาดหายไปอ่ะหนิงได้มาโดยที่หนิงคิดตลอดเวลาว่า กูคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกแล้วกูจะไปเอาเงินที่ไหนซื้อ โอเคเดี๋ยวนี้พอคุณนกให้มาปุ๊บเราก็รู้สึกวันตอนหลังนะ ถ้าเกิดคราวหน้านะเราไปค้างคืนอ้างแรมหรือเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปไหนหรือไปนอนรวมกับใครๆเราหยิบเครื่องสำอางมาเราไม่ต้องอายใครละเพราะว่า มันก็ยังมีดีหน่อยใช่เรามีแป้งชาแนลอันนี้ก็ที่คุณนกให้มานานแล้วนะมันก็ยังไม่หมดแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะเพราะว่ามีคนให้มาเยอะเยอะเลยมันเหมือนกฎแห่งแรงดึงดูดนะต่อไปเราก็จะแบบใช้แป้งชาแนลนะแล้วก็มี blush on ของน้องจูทุกคนรู้ป่ะเวลามันแตกอ่ะคือมันแตกแบบโบอย่างนี้เลยนะแป้งของเราอ่ะอันนี้ก็เริ่มแตกแล้วเห็นไหมแล้วพอมันแตกมันก็จะหล่นอิเล็กเคค่ะแล้วเครื่องสำอางหรือแป้งเนี่ยเวลามันหล่นเนี่ยมันจะไปรวมกันอยู่ในกระเป๋าถูกป่ะไอ้เศษๆที่มันร่วงหล่นพอมันไปรวมอยู่ในกระเป๋าเสร็จปุ๊บมันเป็นยังไงเครื่องสำอางที่เราหยิบมาแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะเลอะมันก็จะเขอะมันดูแบบ กิ๊กก๊อกอีโบอีเบ้แบบว่าเหมือนของโบเบ้อะไรอย่างเงี้ยนี่คุณแอลก็ให้มานะคะเราก็รู้สึกก็ดีหน่อยเว้ยเราก็จะต่อไปเนี้ยถ้าเราไปเที่ยวไหนเราก็จะไม่ต้องอายละมีเครื่องสำอางดีๆใช้เพราะฉะนั้นนะหนิงคิดว่าเดี๋ยวนี้นะมีลิปมีนี่ด้วยนะจ๊ะมีแบบว่าเพราะเราเห็นครูอุ้มเขามีเว้ยอุ้มเขาก็จะมีแปรงปัดมีอะไรแต่ของครูใช้มือโบกใช่ไหม เพราะความที่เราไม่ใส่ใจไงถ้าเราใส่ใจเราดูแลมันหรือว่าเราแบบ เงินมีแต่ดันไปทำอย่างอื่นหมดไม่เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไงไอ้สิ่งเหล่านี้ถามว่าสำคัญไหมมันอาจจะสำคัญกับบางคนหรือบางคนอาจจะคิดไม่สำคัญเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าไม่สำคัญแต่พอเราหนิงไปเจอกลุ่มสังคมคนอีกแบบนึงอีกระดับนึงอะแล้วเราแบบไปอยู่รวมกับเขาเนี่ยพอเราไปเห็นอย่างนั้นปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยมันสำคัญนะเว้ยเราจะไปใช้ของแบบ ที่มันกะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยเรามีตังค์เราต้องเอาไปซื้อบ้างนะไม่ใช่เอาเงินไปแบบไปแดกเหล้าหมดไปเที่ยวหมดไปช้อปปิ้งซื้ออย่างอื่นหมดไปกับอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเรื่องความสวยความงามเราไม่ได้ดูแล เรื่องราวของครูอุ้มเนี่ยนะเขาเป็นแรงบันดาลใจให้หนิงเยอะมากเลยคุณรู้ป่ะ วันนั้นเรานั่งมองครูอุ้มนะเราก็ดูน้องเขาก็เล่าให้เราฟังด้วยนะว่าเมื่อก่อนเขาก็เป็นเหมือนเราแบบเนี้ยคือครูอุ้มก็เป็นคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่อง ความสวยความงามสักเท่าไหร่เพราะเขาคิดว่าเป็นตัวของตัวเองก็โอเคแล้วกูใช้แบบนี้ก็ได้ใช้แบบนั้นก็ได้เราไม่ได้ไปเจอใครเราไม่ได้ไปอวดใคร เมื่อก่อนครูอุ้มก็คิดแบบนี้แล้วครูอุ้มเนี่ยมาเล่าให้เราฟังบอกพี่หนิง อุ้มเคยเป็นแบบพี่มาก่อนแต่ว่างานของอุ้มอ่ะอุ้มต้องเจอคนที่แบบ เจอคนที่ มีชื่อเสียงครูอุ้มก็จัดว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะคะแล้วก็ เขาก็ดังนะเขาเป็นนักกีฬาเขาเป็นแบบว่า เป็นแชมเปี้ยนโลกเลยนะ เป็นครูสอนเทรนเนอร์ก็คือบางทีเขาต้องไปฝึกไปสอนคนนู้นคนนี้คนนั้นคนที่มาเรียนกับเขาก็มีทั้งระดับแบบทั้งคือไล่ไปเลยตั้งแต่กลางยัน high ขึ้นไปอ่ะคนที่จะมาจ้างให้ครูอุ้มไปเป็นเทรนเนอร์มันก็ต้องมีตังค์ถูกป่ะเป็นพวกดาราก็มีแล้วครูอุ้มบอกว่า พี่คิดดูหนูจะไปใส่รองเท้าแบบอีโบอีเบ้มันก็ไม่ได้คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบหนิงจำใส่ใจเลยคือครูอุ้มเขาเล่าว่าเขาเนี่ยไปเจอคนที่แบบมีชื่อเสียงก็เป็นคนมีเงินอะนะที่จ้างเขาอะแล้วเขาใส่รองเท้าแบบมันเป็นรองเท้าที่มีราคาเหมือนกันแต่ว่ามันเก่ามากเพราะว่าความที่ครูอุ้มแบบคิดว่ามันไม่จำเป็นนะไม่สำคัญ แล้วครูอะเล่าให้ฟังนะครูบอกว่าพี่หนิงรู้ป่ะพอหนูไปใส่รองเท้าปุ๊บเนี่ยแล้ว คนที่เขามาเนี่ยคือเหมือนกับครูอุ้มไปบ้านของคนคนนี้หรือไงเนี่ยแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาออกมาเห็นรองเท้ามันเก่ามากเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยของคนใช้หรือเปล่าหรือของใครเอามาถอดเอาไว้เขาก็เลยเอาไปเขี่ยไปทิ้งแล้วมันเป็นรองเท้าของครูอุ้มแล้วตั้งแต่นั้นมาครูอุ้มบอกพี่หนิงไม่ได้ละ หนูแบบหนูรู้สึกอายมากแล้วหนูอายแล้วหนูรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยหนูจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องให้คุณค่ามันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองนะคะการที่เราใช้ของที่มันแบบดูดีขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย เช่นเดียวกับที่หนิงอะเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางมาแล้วหนิงเจอของอุ้มปุ๊บหนิงมีความรู้สึกว่าโอ้โหกูอายอะ กูแบบกูไม่อยากงัดขึ้นมาใช้เลย feel เดียวกันเลยนะคะคนไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้อาจจะไม่ได้เข้าใจหนิงเจอคนเยอะมากด้วยบางทีหนิงก็เจอคนมีเงินคนรวยคนมีชื่อเสียงแล้วเราไปนอนรวมกับเขาแล้วบ่อยมากที่หนิงไปรวมแล้วเขาเห็นเราใช้ของกะโหลกกะลาเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าจะให้เขาสมเพชเราเหรอมันก็ไม่ได้ใช่ปะเราต้องปรับปรุงตัวเองอะโอเคทีนี้ เราอะได้ไอเดียมาจากครูอุ้มแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคือมันเช้าวันหนึ่งเราตื่นมาเว้ยแล้วครูอุ้มเนี่ยคือครูอุ้มเป็นคนที่แบบตื่นมาก็สวยเลยอีดอกหน้าตาฟันไม่ต้องแปรงเขาตื่นมาเขาสวยเลยเขานอนยังสวยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยก่อนนั้นเขาบำรุงผิวเขาก็ไปต่อขนตามาแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็ลงไปกินข้าวเบรคฟาสต์ไปกับเราเว้ยกูตื่นมาหน้าตาเราดูไม่ได้แล้วแบบเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ชอบใส่ชุดนอนเว้ยทีนี้ครูอุ้มเนี่ยเขาก็ใส่แค่แบบนุ่งเกงวอร์มตัวหนึ่งใส่เสื้อวอร์มตัวหนึ่งแล้วก็หัวกระเซาะกระเซิงลงมาแต่เขาดูดีมาก เพราะอะไรเพราะว่าเขาดูแลไงคือหนิงว่าเขาไม่ได้แต่งหน้าลงมานะแต่ว่าด้วยความที่เขาต้องสวยอยู่ตลอดเวลาไง ขนตาจะต้องเด้งต้องอะไรเนี่ยเขาตื่นมาเขาไม่ต้องล้างหน้าเขาสวยแล้วอะแล้วเราอะไปเห็นแบบโหกูนุ่งเกงขาสั้นกูใส่เสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วเราเดินไปกับเขาเหมือนเราเป็นคนใช้เลยนึกออกป่ะภาพนั้นนะมันทำให้หนิงรู้สึกว่า ถ้าเราต้องไปนอนค้างอ้างแรมกับคนอื่นรวมกันหรืออะไรเนี่ยเราจะต้องมีชุดนอนดีๆติดตัวไปบ้างเพื่อที่ว่าบางทีเราไปทานอาหารเบรคฟาสต์ตอนเช้าอย่างเงี้ยอย่างบางทีเราไปพักโรงแรม4ดาว5ดาวนี่แล้วเราไปกินเบรคฟาสต์อะเราแต่งตัวแบบกะโหลกกะลาปลากระป๋องโบ๊เบ๊มันก็ไม่ได้ใช่ปะวะดูมาสายตาคนอื่นอะที่เขาจ้องมองเรามามันเหมือนกับ เขา อาจจะ มองเราด้วยเราไม่รู้นะหนิงต้องบอกก่อนนะสังคมไทยเป็นสังคมที่บูบี้กันบางคนอาจจะแสดงออกบางคนอาจจะไม่แสดงออกแต่บางทีอ่ะด้วยสายตาเราดูก็รู้เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างโดยเฉพาะตัวหนิงหนิงต้องมีภาพลักษณ์ไง เดินลงมากินอาหารเช้าเราต้องมีชุดนอนสวยๆลงมาถูกปะเราจะไปใส่อะไรก็ไม่ได้นั่นน่ะมันเป็นภาพทำให้หนิงจำหมดเลย การที่หนิงเจอครูอุ้มและได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับเขา2คืนวันนั้นอ่ะมันทำให้หนิงเปลี่ยนความคิดใหม่หมดเลยนะแล้วก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นหันมาใส่ใจ อะไรที่เราคิดว่ามันไม่สำคัญมันก็สำคัญนะเว้ยมันไม่ใช่ไม่สำคัญนะคะก็อยากจะบอกว่าผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองนะคะบางคนอย่างที่หนิงบอกเมื่อกี้อาจจะแบบไม่จำเป็น บางคนอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นหนิงแต่หนิงว่ามันก็จำเป็นนะบางทีเราเปิดกระเป๋ามาเราเจอมีแต่ครีมซองมีแป้งมีอะไรแล้วรู้สึกโอ้โหมันแย่มากเลยอ่ะหนิงก็ต้องขอบคุณคุณนกขอบคุณแม่แอลนะคะคุณแอลที่แบบอนุเคราะห์กระเป๋าเครื่องสำอางมาเยอะมากแล้วก็เครื่องสำอางก็มีครบแล้วต่อไปนี้ถ้าไปไหนหนิงก็จะบอกว่าอีดอกกูดูมีหน้ามีตาขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย มันไม่ได้จริงๆนะทุกคน นะหนิงบอกไม่ได้ถ้าเราไปจะเจออีกสังคมอีกแบบหนึ่งอ่ะเราก็ต้อง ให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปนะเรายังอยู่ในเรื่องหมวดเครื่องสำอางกันอยู่ทุกคนเป็นไหมเวลาไปบ้านคนอื่นแล้วแบบ บางทีเราไม่ได้พกเครื่องสำอางไปคือไปนอนโดยไม่รู้ตัว และสิ่งหนึ่งที่แบบเวลาฉันไปบ้านใครนะ ฉันจะชอบเสือกเรื่องเครื่องสำอางมาก กูชอบไปเปิดกระเป๋าเขาดู อยากรู้ว่ามันมีอะไรมั่งเขาใช้อะไรมั่งเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่แค่คนอื่นนะบางทีสมัยเด็กๆอ่ะเราเป็นคนชอบหรือคุยเครื่องสำอางจ้ะเดี๋ยวรอบหน้าหนิงจะมาเสือกให้ดูนะคะว่าหนิงไปเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วเจออะไรบ้างนะโอเคนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ